สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ พบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับช่อง Daddy 4519 Channel นะคะ ก็คลิปนี้นะคะก็เป็นการทำนายดวง การพยากรณ์ดวงนะคะ ดวงรายสัปดาห์กันไปเลยนะคะ เริ่มตั้งแต่วันที่ 4 ถึงวันที่ 10 กรกฎาคมปี 2565 นี้นะคะ มาดูกันว่าดวงของคุณที่เกิดทั้ง 7 วันนะคะ จะมีอะไรเกิดขึ้นมาบ้างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงาน การเงิน ความรัก โชคลาภ หรือว่าสุขภาพนะคะ ดวงนะคะ ดวงรายสัปดาห์ โดย topic เนี่ยนะคะ เราจะไม่เขาเรียกว่าอะไรคะ ไม่กำหนด นะคะว่าจะเป็นเรื่องของเนี่ยค่ะ อันนี้สับไพ่อยู่เนาะแม่หมอสับไพ่อยู่ไพ่ใบนี้ขึ้นมาเลยนะคะไพ่ใบนี้ขึ้นมาใบแรกเลย แล้วก็ทีมเนี้ยนะคะเป็นคิวของทีมวันอาทิตย์ซะด้วยนะคะก็ นะคะพิมพ์รับคำทำนายนะคะตั้งแต่หัวคลิปเลยเนาะถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยนะคะสำหรับทีมอาทิตย์เนาะไพ่ใบนี้เนี่ยนะคะหล่นลงมาเลยเนี่ยนะคะก็คงที่ต้องหมายถึงว่าจะเป็น ในเรื่องของการที่เกี่ยวข้องกับการงานนะคะการเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆค่ะหรือมีในเรื่องของว่ามี power นะคะการทำงานเริ่มจะมั่นคงเริ่มมีหลักมีฐานละนะคะเริ่มได้งานใหม่สมัครงานอะไรก็เหมือนจะได้นะสำหรับไพ่ใบนี้เนาะทีนี้แม่หมอก็นะคะอาจารย์ดีกว่านะคะอาจารย์ก็คงต้องบอกว่าอันเนี้ยนะคะ topic เนี่ยนะคะในทุกๆครั้งเนี่ยเราจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะคะโดยที่ดวงรายสัปดาห์ในรอบเนี้ยรอบตั้งแต่วันที่4จนถึงวันที่10กรกฎาคม65เนี้ย นะคะแม่หมอให้ topic ว่า ไพ่อยากจะบอกอะไรคุณที่เกิดทั้ง7วันในรอบสัปดาห์นี้ นะคะเขาขึ้นมาอย่างไรอยากจะบอกอะไรขอให้บอกทุกอย่างเลยไม่ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้น นะคะกับ คนที่เกิดทั้ง7วัน นะเริ่มเลยนะคะทีมแรกค่ะคิวแรกอย่างที่แม่หมอบอกนะจ๊ะก็เริ่มกันที่ทีมวันอาทิตย์เช่นเดิมนะคะเดี๋ยวขอเอาพลังงานนิดนึงนะนี่ค่ะนะคะทีมวันอาทิตย์นะดวงนะคะของท่านที่เกิดวันอาทิตย์นะคะไพ่อยากจะบอกอะไรนะคะใน7วัน นะคะในรายสัปดาห์นี้เนาะตั้งแต่วันที่4ค่ะ ถึงวันที่10กรกฎาคมปี2565ทีมอาทิตย์ค่ะไพ่อยากบอกอะไรคุณบ้าง ทีมอาทิตย์นะคะ ถ้าอยากจะบอกอะไร ขอให้ขึ้นออกมาบอกให้หมดเลยนะ พลังงานเนาะ มีเรื่องของความที่เราอยากจะมุ่งมั่น อยากที่จะ เขาเรียกว่าอะไรเนาะทีมวันอาทิตย์บางท่านที่การงานยังไม่ค่อยคง หรือยังคงมีเรื่องของความ นะคะ ความเครียดเกี่ยวกับในเรื่องของการทำงานเนาะนะคะ ทีมวันอาทิตย์ที่ยังมีความเครียดเกี่ยวกับในเรื่องของการทำงานเนี่ย แม่หมอก็คงต้องนะคะ คงต้องบอกว่า เราอยากที่จะมีเรื่องของการงานที่ดี เงินที่ดีรักที่ดีทุกอย่างเลยนะคะ แต่เผอิญพลังงานเนี่ยนะคะ มันไปเด่นเนี่ยใบแรกเนี่ยนะคะ ก็คือเราอยากที่จะมีการงานที่มันมั่นคงแหละ energy อันนี้คือพลังงานของทีมวันอาทิตย์ เดี๋ยวขออีกสักหนึ่งใบสำหรับทาโร่นะคะ ทีมวันอาทิตย์ ขอดูพลังงานของทีมวันอาทิตย์หน่อยนะ อีกหนึ่งใบจริงด้วยนะคะกำลังคิดว่าจะเอายังไงดีนะคะ สี่ถ้วยกับหนึ่งคทา นะคะ Four of Cups นะคะแล้วก็Ace of Wands นะคะก็คือ กำลังคิดว่าจะเอายังไงดีนะคะเราจะเลือกอะไรเราจะเอายังไงดีเราจะเอายังไงต่อไปดีประมาณนี้นะคะสิ่งนี้มันดีที่สุดฉันอยากจะเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวฉันเองจังเลยอะช่วงเนี้ย เนาะกำลังคิดทบทวนนะทีมอาทิตย์เนี่ย คิดทบทวนอยากจะทำนู่นอยากจะทำนี่หรือสิ่งที่มันมีอยู่เนี่ยมันยังไม่ได้ดั่งใจเลยนะมันยังโอเคฉันก็รู้แหละว่าอะไรอย่างเนี้ยมันก็ยากมันก็เหนื่อยอะไรมันไม่ง่ายนะหลายสิ่งหลายอย่างที่ฉันฝ่าฟันมาตอนนี้นะคะบางอะดวงชะตามันก็แบบ มาทำให้เราต้องแบบที่เนี่ยต้องรักตัวเองก็ให้กำลังใจตัวเองสูงพอสมควรสำหรับทีมอาทิตย์บางท่านนะคะที่มีเรื่องที่ยังเครียดแล้วก็ค้างคาใจอยู่นั่นเองนะคะ เนี่ย คุณคิดเยอะมากแม่นะคะคิดเยอะมากมีเรื่องให้ต้องได้คิดค่ะมีเรื่องให้ต้องได้คิดเหมือนไม่อยากจะอยู่ตรงนี้แล้วอ่ะเหมือนฉันอยากจะ move on แล้วไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงินความรักนะคะเลยทำให้สุขภาพของทีมวันอาทิตย์เนี่ยนะคะไพ่เขาก็บอกว่า เลยทำให้สุขภาพเนี่ยนะคะมัน drop ไปด้วยมันจะเป็นสภาวะซึมเศร้าอยู่แล้วนะเนี่ยบางทีฉันก็คิดเยอะคิดมากคิดเรื่องของบริวารในบ้านบริวารที่ทำงาน คิดเรื่องของรายได้ที่มันจะเข้ามา และรายได้ณปัจจุบันที่เข้ามาเนี่ยแล้วฉันจะพอต่อยอดในวันข้างหน้าไหมเนี่ย นะคะสำหรับไพ่ใบนี้ นะคะทีมวันอาทิตย์คิดเยอะค่ะคิดเผื่อลูกหลานบริวารด้วยมีภาระที่จะต้องได้ดูแลนะสำหรับทีมวันอาทิตย์นะคะเห็นไหมมีภาระที่จะต้องได้ดูแล มีความรู้สึกว่า บางครั้งฉันเตี้ยอุ้มค่อมหรือเปล่า นะคะ ในลักษณะประมาณแบบนี้เนาะสำหรับทีมวันอาทิตย์เหนื่อยค่ะ เหนื่อยจิตเหนื่อยใจเหนื่อยกาย ไหนจะเรื่องนั้นไหนจะเรื่องนี้พยายามให้กำลังใจตัวเองอยู่เหมือนกัน นะคะ แล้วก็ระวังเรื่องของการที่เนี่ยมันเป็นในพลังงานที่ขึ้นมานะคะ ต่อยอดมาจากสัปดาห์ที่แล้วหรือเปล่านะคะสำหรับทีมวันอาทิตย์ คือเป็นพลังงานที่เหนื่อย มันยังคงคิดหลาย ๆ เรื่องมันต่อยอดมานานละ มันมีความลังเล มันมีความเหนื่อย มันอยากจะหลุดพ้น มันอยากจะเจอแสงสว่างสักทีหนึ่ง คิดเยอะมากเลย นะคะ ไพ่คิดออกมาเป็น3ใบ4ใบเลยนะคะ เพราะฉะนั้นแม่หมอก็เลย พูดในเรื่องของความคิด การคิดเยอะคิดมากนะสำหรับทีวันอาทิตย์ในช่วงสัปดาห์ต่อไปนี้ เป็นช่วงที่คุณนั้นเส้นสมองทำงานหนักพอสมควร นะคะ เส้นสมองทำงานหนักพอสมควร และไพ่เขาก็บอกว่าบางครั้งอ่ะ ถ้าคุณได้ไปปลดปล่อยเห็นปะ <laughs> ไปปลดปล่อยซะบ้าง นะคะ อาจจะนัดกับเพื่อนค่ะ อาจจะนัดกับเพื่อนไปสังสรรค์กันพากันไปทำบุญทำทานนะคะ ตามกำลังที่คุณทำได้ หรือพยายามปรับเปลี่ยน energy ปรับเปลี่ยนพลังงานที่คุณมีอยู่ณปัจจุบันหน่อยนะคะ ไปเจอเพื่อนบ้านไปเจอเพื่อนๆบ้างนะคะ ไปสังสรรค์บ้างเนาะแล้วก็คงต้องระมัดระวังในเรื่องของคำพูดคำจาด้วยนะสำหรับท่านใดที่ทำเกี่ยวกับในเรื่องของ ของกิน อาหาร การแปรรูป ต้องระมัดระวังนะคะ ต้องระมัดระวังว่าการลงทุนเนี่ยมันจะไม่ได้ไม่คุ้มเสียด้วยเช่นเดียวกัน ระวังเรื่องของคำพูดของตัวเราเอง หรือแม้ว่าอาจจะเป็นคำพูดของคนอื่นที่แบบพูดมาแล้วเนี่ยทำให้เราไม่สบายใจ อาจารย์แนะนำว่าในสัปดาห์นี้เนี่ย ทีมวันอาทิตย์เนี่ยก็ยังคงที่จะต้องพยายามประคับประคอง ในเรื่องของสภาวะจิตสภาวะใจ กำลังกายกำลังใจของคุณให้มากที่สุดเหมือนกัน นะคะเนาะ หน้าไพ่ขึ้นแบบนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวขอดูหน่อยซิว่าเรื่องราวต่างๆเนี่ยแล้วมันจะเป็นยังไงต่อไปไพ่อยากบอกอะไรอีกคะไพ่บอกว่า เจ้าที่เจ้าทางท่านดูแลคุณดีๆค่ะ บอกเลยสำหรับ วันท่านวันอาทิตย์ที่ปฏิบัติอยู่เป็นประจำปฏิบัติอยู่เป็นประจำนะคะ ในเรื่องของการถวายของการอามิสบูชา การพลีแปลว่าให้ถวายอะไรอย่างเงี้ยนะคะ กราบไหว้นั่งสมาธิแล้วอุทิศบุญให้ ต่างๆนานาทางด้านแบบนี้ท่านก็พยายามที่จะคุ้มครองคุณ แต่บางครั้งนะคะ ในสิ่งที่คุณเจออยู่บางท่านเนี่ยมันเกินมือ มันเกินมือเทวดา มันเกินมือเทพ มันเกินมือครูบาอาจารย์ นั่นคือกฎแห่งกรรม นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย จงรู้ไว้เลยค่ะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์พยายามจะช่วย พยายามคุ้มครองคุณอยู่ อย่างน้อยๆอ่ะคุณอาจจะยังไม่ถึงทางตันณปัจจุบันนี้ก็ได้นะสำหรับทีอาทิตย์เนาะแล้วจะเป็นยังไงต่อไปจะดีขึ้นมาบ้างไหม จะดีขึ้นมาบ้างไหมสำหรับทีมอาทิตย์ที่มีความรักนะก็ยังคงไปได้เรื่อยๆยังมีความฝันกันทั้งคู่แหละเกี่ยวกับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะยังคงมีความฝันว่าอยากจะทำนู่นทำนี่อยากจะได้เงินเยอะๆแต่มันก็เป็นในช่วงที่คุณเนี่ยหวาดระแวงในทุกๆอย่างเหมือนกันเนาะนะคะช่วงนี้เนี่ยเห็นไหมไพ่ลังเลขึ้นอยู่แล้วค่ะจะเขียนไม่เขียนดีเนี่ยจะจดๆจ้องๆอยู่แบบนี้ทุกอย่างยังคง 50-50 แล้วก็ต้องตัดสินใจ นะคะตัดสินใจให้ดีเลยนะสำหรับทีมวันอาทิตย์นะคะจะเซ็นอะไรก็แล้วแต่นะคะต้องละเอียดรอบคอบอ่านสัญญาดีๆเลย นะจ๊ะอ่านสัญญาดีนะสำหรับทีมอาทิตย์ นะคะบางครั้งคุณอยากจะเก็บตัวอยู่คนเดียวเหมือนกันเนาะทีมอาทิตย์เนี่ย มีความรู้สึกฉันอยากจะปลีกวิเวกเนาะฉันอยากจะคิดนู่นคิดนี่นะคะใช้เวลาเนี่ยไพ่ความคิดขึ้นเยอะมากเลยค่ะ นะ กระดิ่ง <laughs> กระดิ่งไม่ดังเลย นะคะเป็นไพ่แห่งความคิดเยอะมากๆเลย นะคะเปิดมายังไงก็เป็นในเรื่องของความคิดเนาะช่วงนี้คุณก็กำลังคิดว่าจะมีใครมาช่วยนะคะหรือคุณอยากจะไปช่วยเหลือใครเนี่ยนะคะคุณก็ทบทวนดีๆหน่อยแล้วกันนะไพ่เขาเตือนแบบนี้นะคะสำหรับพลังงานของอาจารย์นะขึ้นมาแบบนี้เนาะว่าไพ่เขาก็เตือนประมาณว่าคิดทบทวนดีๆแล้วกันนะคะแบบว่าจะไปช่วยเหลือเกื้อกูลใครนะคะจะไปเดินเรื่องนะคะธุรกรรมนะคะทางเอกสารนะคะให้ใครก็แล้วแต่เนี่ยนะคะ ดูดีๆแล้วกันดูดีๆแล้วกันนะคะเพราะว่าทีวันอาทิตย์เนี่ยทำบุญคนไม่ขึ้นอยู่แล้ว แทบไม่ขึ้นเลยอะหรือไม่ขึ้นเลย <clears throat> นะคะ เพราะฉะนั้นอาจารย์ต้องขอเตือนนะเพราะมันขึ้นไพ่อันนี้ขึ้นมานะคะหรือในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ ระวังนะถ้าเราไม่ได้เป็นไม่ได้ไป ย่องเขาเรียกอะไรคะยุ่งเกี่ยวกับคนรักของชาวบ้านเขา ก็ต้องระมัดระวังว่ามันจะมีเรื่องของมือที่สามเข้ามายุ่งเกี่ยวกับเราและคนรักละ นะคะขอดูพลังงานทีวอาทิตย์นี่ไงอันนี้เป็นไพ่พี่หมีนะคะไพ่พี่หมี นะคะทีมวันอาทิตย์ดูสิคะเห็นไหมเกี่ยวข้องกับในเรื่องของความรักนะคะไพ่ Lover ไพ่The Love เนอะThe Love หรือ Lover เนี่ยนะคะ เป็นความรักที่ยังไม่ค่อยชัดเจนสักเท่าไหร่ นะคะ เป็นความรักที่ยังมองหา อนาคตหรือการคบกันไปเรื่อยๆอยู่เหมือนกันในเรื่องของความรักหรือคนไหนที่มีคู่ครองเนี่ยดูพลังงานของท่านที่ มีความรักชัดเจนสถานะชัดเจนหน่อยค่ะพี่หมี นะคะเช่นกันค่ะคนไหนที่มีความรักที่ชัดเจนและเขาคนนี้แฟนฉัน เขาคนนี้สามีฉันระมัดระวังหน่อยนะคะ การทะเลาะเบาะแว้งกันการไม่เข้าใจกันการไม่ลงรอยกัน นะคะ การทะเลาะเบาะแว้งกัน การไม่ลงรอยกัน การหวาดระแวง การที่แบบไม่อยากรับฟังอะไรทั้งนั้นเลย ฉันอยากจะเก็บตัว เป็นไพ่ความคิดเนี่ยเยอะมากๆ บอกเลยว่าทีมอาทิตย์เนี่ยเส้นสมองคุณคิดเยอะคิดมาก คิดทำงานหนักมากๆในช่วงสัปดาห์นี้นะคะ 4-10 กรกฎาคมเป็นช่วงรอยต่อของดาวมฤตยูที่จะโคจรนะคะ จรไปอยู่บ้านราศีพฤษภ พอดีเลย ในการพยากรณ์ในรอบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นก็อาจารย์เป็นกำลังใจให้ทีมวันอาทิตย์เนาะนะคะ เดี๋ยวจะถามไพ่ให้อีกสักหนึ่งคำถามว่า แล้วทีมวันอาทิตย์เนี่ยนะคะ ให้ไพ่ช่วยแนะนำหน่อยเนาะว่า จะต้องแก้เคล็ดเสริมดวงอะไรยังไงก็แล้วแต่เถอะ ให้ไอ้เส้นสมองที่ฉันเจออยู่เนี่ย มันเบาบางลงบ้าง มันแบบทำงานแบบซอฟต์ๆบ้างนะคะ โอ้โห ชัดมากแม่ ชัดมากนะคะ ไพ่สัจธรรมค่ะ ไพ่เนี่ย พยายามปลอบใจ แล้วก็หาวิธีแก้ให้ด้วยเหมือนกันนะคะ ไพ่เนี่ยปลอบใจพยายามพูดกับคุณว่า ทุกคนล้วนต้องเจอ นะคะสำหรับไพ่ใบนี้ ทุกคนล้วนต้องเจอ มันคือกฎแห่งธรรมชาติ มันคือวัฏจักรของมนุษย์ กรรมใดใครทำมา ย่อมดำเนินรอยตามนั้น นะคะ การเกิดแก่เจ็บตาย แล้วทีเนี้ยเขาก็บอกว่า เอาอย่างนี้สิ ลองทำบุญดูนะ ลองทำบุญกับพระที่เป็นอริยะ ลองทำบุญกับสงฆ์สาวก หรือเขาเรียกว่าอะไรคะ การทำบุญกับอรหันต์ หรือคืออาจจะเป็นหลวงปู่หลวงพ่อนะคะ ที่ท่านปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะคะ หรือง่ายๆเลยนะคะ ในไพ่ใบนี้ ง่ายๆเลยนะคะ ทีวาอาทิตย์ สวดมนต์นั่งสมาธิแผ่บุญกุศลนี้นะคะ แผ่เมตตานะคะ ให้กับเทวดาที่รักษากายสังขารคุณครูบาอาจารย์นะคะ ดูแลบุพการีให้ดีที่สุดนะคะเนาะนึกถึงคุณพระศรีพระรัตนตรัยนะคะแล้วก็พยายามสวดมนต์นั่งสมาธิแล้วก็พยายามวางอุเบกขากับเรื่องที่เกิดขึ้น คือจริงๆอ่ะมันก็ต้องแก้ต้องใช้เส้นสมองในการแก้ไขปัญหานั่นแหละนะคะ แต่ทีเนี้ยเนี่ยเมื่อว่าเส้นสมองของทีวาอาทิตย์เนี่ยมันยุ่งเหยิงมันเยอะมันหนัก มันเหมือนเอาหินนะมาผูกอยู่ในเส้นสมองฉันทุกเส้นเลยนึกออกไหมคะ เพราะฉะนั้นนี่เป็นหนึ่งวิธีที่ไพ่แนะนำนะคะโอเคค่ะสำหรับทีวาอาทิตย์ก็อาจารย์เป็นกำลังใจให้นะคะ ก็มันเป็นการทำนายดวงแบบ general reading นะ มันเป็นการทำนายดวงแบบภาพรวมไม่ได้เจาะจงดวงผู้ใดผู้หนึ่ง เพราะฉะนั้นอาจจะตรงกับคุณก็ได้ อาจจะไม่ตรงกับคุณก็ได้ อาจจะไปตรงกับอีกคนนึงก็ได้ หรืออาจจะไม่ตรงเลยก็ได้ นะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังช่องของอาจารย์ด้วยนะคะ ดูเพื่อเป็น guideline ค่ะ ดูเพื่อเป็นแนวทางในการประกอบการตัดสินใจ ในการดำเนินชีวิต การมีสติตัวคุณล้วนๆเลยค่ะเป็นผู้ที่กำหนดชะตาชีวิตของตัวคุณเอง หาใช่วิชาหรือไพ่ของแม่หมอ จะไปกำหนดชะตาชีวิตของคุณในทุกเรื่องนะคะ ก็ฝากนะคะสุดท้ายแล้วค่ะ ก็เป็นกำลังใจให้กันนะคะ แทนค่าครูแล้วกันเนาะฝากกดไลค์นะคะ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ แล้วก็กดแชร์ถ้าสะดวกค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ